โอ้โห เรื่องนี้ต้องมาขยี้กันหน่อย ดราม่าที่ร้อนที่สุดในตอนนี้ เมื่อเหล่าเจ้าของรูมหรือ Co-owners ที่มีปัญหาหนี้สินรุงรัง จนคนแซวว่าต้องเชิญมาออกรายการ คนดังนั่งเคลียร์ให้รู้แล้วรู้รอด แต่ที่ช็อกกว่า คือสัญลักษณ์ขององค์กร โลโก้ Miss Universe ที่เคยติดหราอยู่บนตึก Legacy Holding ที่เป็น HQ ในเม็กซิโกซิตี้ มันหายไปแล้ว It's gone แน่นอนว่าทุกคนกำลังสงสัยเหมือนกันหมดว่า ธุรกิจนางงามนี่มันถึงยุคตะวันตกดินแล้วหรือยัง ทำไมเรื่องราวมันดูวุ่นวายขนาดนี้ โดยเฉพาะเรื่องค่าลิขสิทธิ์เจ้าภาพ Miss Universe ที่มันดิ่งลงแบบน่าหายใจ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันเลยนะ เริ่มจากย้อนไปปี 2005 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ตอนนั้นคือปังมาก รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่ ทุ่มไปเลย 6.5 ล้านดอลลาร์ เพื่อโปรโมทประเทศแบบสุดๆ แต่พอข้ามมาปี 2018 ที่แม่ปุ๋ย TPN ได้สิทธิ์มาจัด อันนี้เป็นฝั่งเอกชนเพียวๆนะ ค่าตัวลดลงมานิดหน่อยอยู่ที่ 6 ล้านดอลลาร์ แต่ที่น่าสนใจคือผู้รู้ในวงการอย่างคุณทอมเคลโสพล ที่คลุกคลีมาตั้งแต่ปี 1988 ยัน 2005 บอกเลยว่าธุรกิจ MU เนี่ย เขาไม่ได้เน้นขายของ แต่เขาต้องการให้ประเทศเจ้าภาพ ใช้นางงามเป็น brand ambassador ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยว ถ้าจัดแบบเอกชนแล้วรัฐบาลไม่ช่วย บอกเลยว่าขาดทุน ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นจริง เพราะปี 1992 กับ 2005 ที่รัฐบาลอนุมัติก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่พอปี 2018 ที่เอกชนจัดเอง ก็อย่างที่รู้กันว่า แม่ปุ๋ยต้องไลฟ์ไปพร้อมเสียงสะอื้นเบาๆ น้ำตารื้นๆ ว่าต้องทยอยใช้หนี้กันจนถึงทุกวันนี้เลย แต่ที่พีคกว่าคือยุคปัจจุบันที่บอกกันว่าขาดทุนยับเยินยิ่งกว่า จนมีข่าวหลุดมาว่าค่าลิขสิทธิ์เจ้าภาพปี 2026 อาจจะเหลือแค่ 2 ล้านดอลลาร์ หายไปกว่า 60-70% นี่มันอะไรกัน มันก็เลยต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวองค์กรแม่ หรือ MUO เองว่ากำลังเจออะไรอยู่ คือเรื่องเงินเงินทองทองของบริษัทแม่ JKN นี่ไม่ใช่เล่นๆนะนะ ข้อมูลที่หามาได้คือมันหนักหน่วงมาก สถานการณ์ของ JKN ตอนนี้คือเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการอย่างเป็นทางการแล้ว แถมตลาดหลักทรัพย์เนี่ยยังเตือนว่าอาจจะถูกเพิกถอนออกจากตลาดหุ้นด้วยซ้ำ เพราะไม่สามารถส่งงบการเงินได้ตามกำหนด แถมผู้ตรวจสอบบัญชีก็ไม่แสดงความเห็นต่องบการเงินปี 2023 อีกต่างหาก นี่มันสัญญาณอันตรายขั้นสุดในโลกธุรกิจเลยนะ พอแม่ทัพการเงินสั่นคลอนแบบนี้ มันก็ส่งผลกระทบมาถึงคุณภาพของเวทีด้วยสิ เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวนางงาม อย่างปี 2023 มงลงรองอันดับ 2 ที่ออสเตรเลีย โมรายาวินสัน พองานจบปุ๊บ อ้าว มีชื่อไปพัวพันกับคดีล้มละลายของธุรกิจครอบครัว ที่โดนฟ้องหนี้ก้อนโตถึง 45 ล้านดอลลาร์ ยังไม่จบ มาปี 2024 ก็มีเรื่องอีก คราวนี้นางงามไนจีเรีย ชิดิมมาอเดชินา โดนขุดคุยว่ามีปัญหาเรื่องเอกสารสัญชาติปลอมของพ่อแม่ในแอฟริกาใต้ คือเรื่องนี้มันพีคตรงที่ตำรวจแอฟริกาใต้เขาสอบสวนเรื่องนี้จริงจังเลยนะ แต่ MUO ก็เหมือนจะเมินๆ ปล่อยให้น้องเขาเข้าประกวด จนคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปแบบเฉิดเฉิดสวยๆ และล่าสุด เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะ เพราะลูปิต้าโจนส์หรืออดีตผู้อำนวยการมิสเม็กซิโก ออกมายืนยันเองกับปากเลยว่า โลโก้มันไม่อยู่แล้วจริงๆ แน่นอนว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ก็ต้องมีแหล่งข่าวแบบลับๆ ออกมาแก้ต่างบอกว่า โอ้ยไม่มีอะไร ป๋าคือเจ้าของตึกเขาแค่เอาโลโก้ลงมาบำรุงรักษาเฉยๆ เดี๋ยวจะเอากลับไปติดให้มันอร่ามเรืองรองไฉไลกว่าเดิม เพื่อต้อนรับข่าวดี หรอ พอเอาทุกอย่างมาต่อกัน เจ้าขององค์กรกำลังฟื้นฟูกิจการ เวทีมีเรื่องอื้อฉาวเรื่องการตรวจสอบประวัตินางงาม แถมโลโก้ที่ตึก HQ ยังหายไป มันก็ไม่แปลกใจเลยทำไมค่าลิขสิทธิ์ที่เคยสูงลิ่วถึง 6.5 ล้านดอลลาร์ มันถึงมีข่าวลือว่าดิ่งลงเหวเหลือแค่ 2 ล้านดอลลาร์ งานนี้ก็ต้องตามดูกันยาวๆหลังวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ล่ะ ว่าความจริงทั้งหมดจะเป็นยังไงกันแน่
โอ้โห พอเลื่อนลงมาดูคอมเมนต์นี่ บอกเลยว่าคอมเมนต์แตก เดือดทะลุจอไม่แพ้ข่าวเลยค่ะคุณ เปิดมาก็มีแต่คนสะใจกันสุดๆ บอกว่างานนี้เสียงหัวเราะที่หลังดังกว่า มันเป็นของลูปิต้าโจนเท่านั้น นี่แหละคือการแก้แค้นอันหอมหวานของจริง บางคนก็เข้ามาบอกว่า ฉันรักความแซบความร้ายกาจนี้จังเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามีคนถึงกับอวยยศให้ลูปิต้าเป็นนวัดแห่งเม็กซิโกไปแล้วเรียบร้อย คือเทียบชั้นเลยว่า ฟาดกลับองค์กรแม่ได้แบบเจ็บแสบมาก หลายคนก็เข้ามาผสมโรงว่า ฉันรักลูปิต้า บางก็บอกว่าชอบจริตความนิ่ง ๆ ร้ายๆของนางในวิดีโอนี้จัง ราชินีแม่มาเอง บางคนก็คือขำไม่หยุดพิมพ์ ฮ่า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 มายาวเหยียดแล้วบอก โอ้ยผู้หญิงคนนี้เหมือนแบบรู้นะว่าคิดอะไรอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยนะคุณ มีอีกฝั่งที่เขามองว่าลูปิต้าดูแย่มากที่ออกมาทำอะไรแบบนี้ ไม่น่าลดตัวลงมาเล่นเกมแบบนี้เลย มันดูไม่โต แล้วก็ขี้อิจฉามากๆ มีคนนึงบอกว่าผิดหวังในตัวลูปิต้าสุดๆ ในฐานะที่เป็นถึงอดีตนางงามจักรวาล ควรจะวางตัวให้สูงกว่านี้ การออกมาทำโชว์อะไรแบบนี้มันไม่เหมาะเลย แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่แซะแรงมาก บอกว่านันลูปเนี่ยเขาเรียกนันลูปเลยนะ แทนที่จะมัวแต่อินอยู่กับเรื่องนี้ น่าจะเอาเวลาไปตั้งใจหาสปอนเซอร์ให้เวทีประกวดของตัวเอง ที่ไปทำ Miss International ได้แล้ว ไม่ใช่จัดงานออกมาเหมือนแฟชั่นโชว์ในห้างพลาซ่าที่เอาเสื้อผ้า ซื้อสองแถมหนึ่งมาประมูลขาย โอ้ยเจ็บจี๊ด ท่ามกลางความเห็นที่แตกเป็นสองฝั่ง ก็มีคนมาแบบแซะเนียนๆ บอกว่า ดราม่าเยอะเนาะ แต่อย่างน้อยก็มีสาวลาติน่าตกรอบหมายถึงหมดสิทธิ์เข้าแข่งขันไปแล้วหนึ่งคน อันนี้เขาแอบแซะองค์กรเม็กซิโกใหม่ว่าพังแน่ๆ บางคนก็เหมือนเพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ถามงงๆว่า เดี๋ยวนะ ลูปิต้าก็เป็น Miss Universe เหมือนกันไม่ใช่หรอ ใช่จ้า ปี 1991 จากนั้นก็เริ่มลามไปถึงการเปรียบเทียบ มีคนหนึงบอกว่าลูปิต้าเนี่ยยังไม่ถึงข้อเท้าของเจสสิก้านิวตันผู้อำนวยการฝั่งเปรูเลย คนนั้นสิคือราชินีแม่ตัวจริง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเปรูที่เป็นมหาอำนาจความงามที่สุดในอเมริกาใต้ อ้าวศึกชิงตำแหน่งราชินีแม่ก็มา แต่ที่พีคคือความสับสนในวงคอมเมนต์ค่ะ มีคนนึงโผล่มาถามว่า ฉันสงสัยจังว่าแอนหายไปไหน แปลกมากที่งานประกวดจัดที่ไทยแท้ๆ แต่ทำไมเธอไม่มา เอออย่าใจเย็นนะคะ งานปี 2024 เขาจัดที่เม็กซิโกจ้า ยังไม่ทันไรก็มีอีกคนโผล่มาว่า oh my god ณวัฒน์เข้ามาเทคโอเวอร์ทุกอย่างแล้ว จนมีคนต้องรีบมาเบรกว่า ไม่ใช่ เขาจะย้าย HQ กลับไปอเมริกาต่างหาก คือคุยกันไปคนละทิศคนละทางแล้ว แต่คอมเมนต์ที่ดุเดือดที่สุดต้องยกให้คนที่พุ่งเป้าไปที่รอชาเลยค่ะ เขาพิมพ์มาแบบแรงมากว่า ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้รอชาคงต้องหันไปพึ่งพาพวกนาโค หรือไม่ก็น้ำมันเถื่อนที่ขโมยมาจาก PEMX แล้วละมั้ง เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ หรือว่าทำไปแล้วแต่ก็ยังเจ๊งอยู่ดี โอ้โห อันนี้คือสาปส่งของจริง แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เหมือนหลงทางมาแบบสุดๆ เป็นภาษาฝรั่งเศส ยาวเหยียดเลยค่ะ พยายามปลุกระดมชาวแอฟริกาทั้งทวีป ให้สามัคคีกันแล้วหันมาโหวตให้มิสคองโก ที่เป็นตัวแทนแอฟริกันคนเดียวที่เหลืออยู่ อารมณ์เหมือนมาหาเสียงผิดเวทีเลยค่ะ